สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเรื่องของ Front End นะครับว่าคนที่จะเป็น Front End Developer เนี่ยควรที่จะศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะครับมีเรื่องอะไรที่ Front End เนี่ยควรที่จะเรียนรู้และฝึกฝนบ้างนะครับก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเป็นเทพแห่ง Front End นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม
โอเคครับทุกคนมาดูในส่วนของสไลด์นะครับ Front End Developer Handbook นะฮะคู่มือนักพัฒนาสาย Front End Developer นะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยก็ทุกคนสามารถพิมพ์ search ชื่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาแจกฟรีให้อ่านอยู่นะครับ ใน Handbook คู่มือตัวนี้ก็จะมีอ่า resource นะครับแหล่งศึกษาเยอะแยะมากมาย แต่อันเนี้ยในสไลด์นี้คือผมย่อมาให้แบบสั้นที่สุดนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเออเราควรจะศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ what is a front-end developer นะครับ front end web development นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ client side development เนี่ย ก็จะเป็นการเขียนในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นะครับ ในการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาหรือว่าเว็บแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ซึ่ง user ที่มาใช้งานเนี่ย ก็สามารถที่จะมีการ interact นะครับ หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับเว็บไซต์เลยนะครับผม ซึ่งในส่วนของความท้าทายนะครับ ในการที่เราจะมาเป็น Front End Developer เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของเครื่องมือนะครับ หรือว่าเทคนิคต่างๆ ที่เราจะเอาไว้สร้างนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บไซต์หรือหน้าอ่า Front End เว็บไซต์เนี่ย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับ ซึ่ง Developer เนี่ยก็ควรที่จะมีการแบบเรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ process นะครับ หรือว่ากระบวนการเบื้องหลังนะครับ ก่อนที่เราจะเห็นพวกหน้าตาของเว็บไซต์ หรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ก่อนจะถูกโชว์มาที่เว็บไซต์เวลาเรามีการส่ง request อะไรเงี้ยนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ดูตามตัวเลขนะครับอ่ะอันดับแรกก็คือเว็บไซต์เนี่ยโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับที่จะอขอข้อมูลนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าไอ้ client side script เนี่ยก็คือ script ทางฝั่ง client เนี่ยก็จะเป็นตัวที่รันบนเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ทำการ process request นะครับ โดยที่ไม่ต้องมี callback ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเรียกข้อมูลจาก database เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเขียน JavaScript แล้วก็มี Ajax ด้วยเพื่อส่ง request ไปที่ backend นะครับ backend ก็คือฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะครับ ทีนี้พอ backend เนี่ยมันได้ request ปุ๊บ มันก็จะไปหาครับว่าเออ อ่าที่เราส่งข้อมูลมาเนี่ย ต้องการข้อมูลอะไรมันก็จะส่งไปส่งกลับไปยังอ่า response นะฮะส่ง response กลับไปยังหน้าเว็บอ่ะก็มาที่ตัวที่ ห้า ต่อนะครับ ก็คือเวลาที่เราขออ่าข้อมูลอะไรเนี่ย แล้วเซิร์ฟเวอร์ส่งกลับไปก็จะมีเนี่ยครับ อย่างเช่นอ่าเรื่องของ drop down menu นะครับ load product ไปที่หน้าเพจนะครับ หรือว่าการอัปเดต user profile แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมอ่ะทีนี้พอ response ส่งกลับมานะครับ ทุกคนก็เนี่ย everything a user sees in the browser is a mix of H T M L, C S S and JavaScript ก็คือทุกอย่างที่ user มองเห็นในเบราว์เซอร์ก็จะเป็นการ mix หรือว่าผสมกันระหว่าง H T M L C S S แล้วก็ JavaScript นะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของ responsive ด้วยก็คืออ่า front end design เนี่ยก็เราควรที่จะมีการที่จะออกแบบนะครับให้รองรับทุกขนาดหน้าจอนั่นเอง เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยก็จะเห็นว่าเว็บไซต์ทุกเว็บเนี่ยเป็น responsive หมดแล้วนะครับ เพราะว่าคือคนเนี่ยไม่ได้ใช้แค่คอมอย่างเดียวนะครับ บางคนก็ใช้แท็บเล็ต บางคนก็ใช้มือถือ ก็ควรที่จะออกแบบเว็บไซต์ให้มันรับรองหน้าจอ device พวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับก็คือจะเป็นเรื่องของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็คือจะเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการรับข้อมูลแสดงข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับผ่านทาง World Wide Web หรือว่า ดับเบิลยู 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 นะครับอ่ะซึ่งเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถรันได้หลาย ๆ อุปกรณ์เลยนะครับ อย่างเช่นเดสก์ท็อปแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์นะครับแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยก็คือมันจะมีการรันบนอ่าทุกอย่างเลยอย่างเช่นเนี่ยในอ่า fridge นะครับหรือว่าตู้เย็นในรถอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าใครใช้รถอย่างเช่น Tesla เนี่ยก็จะเห็นว่ามีแบบเทคโนโลยีล้ำๆนะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์เล่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม โอเค ทีนี้จะเป็นรายชื่อของอ่า the most common web browsers นะครับ หรือว่าเป็นเบราว์เซอร์ที่ใช้กันบ่อยๆเลยนะครับ รายชื่อตามนี้เลย ก็มี Chrome มี Safari นะครับ มี Firefox มี Edge นะครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับ headless browsers กันนะครับ headless browsers เนี่ยก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ไม่มีอ่าเรื่องของ graphical user interface ก็คือไม่มี ยู ไอ สวยๆ เหมือนอย่างเช่น Chrome อย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เราจะทำการใช้งานหรือว่าควบคุมเนี่ย มันจะทำได้ผ่านทาง command line นะครับผมอ่ะซึ่งหน้าที่ของไอตัว headless browser เนี่ย ก็จะเอาไว้ทำพวกไอเนี่ยครับ functional testing scraping นะครับ unit testing อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นอ่าชื่อนะครับ รายชื่อของ headless browser ที่ใช้กันอ่านิยมใช้กันนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ มี headless chromium นะครับ zombie อ่า slimer เจ เอส นะครับอ่า puppeteer นะครับผม โอเคครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ Front End Developer เนี่ยทุกคนเนี่ยควรที่จะฝึกฝนนะครับ ก็คือ the practice of front end development นะครับอ่าก็คือจะเป็นเรื่องที่ Front End นะครับควรฝึกฝนนะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยคือตามนี้เลยนะครับ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของอ่าเว็บเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็อินเทอร์เน็ตมันทำงานยังไงนะครับ จากนั้นก็จะมาเรียนรู้เรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซี เอส เอส JavaScript นะครับ ตามด้วย Domains นะครับ ดี เอส อาร์ ดี เอ็น เอส นะครับ ยู อาร์ แอล เอช ที ที พี Browsers แล้วก็ Server Hosting นะครับ แล้วก็เรื่องของ DOM นะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับก็จะมาเรียนพื้นฐานเรื่องของการออกแบบแหละก็คือออกแบบในส่วนของ ยู ไอ นะฮะ User Interface Design อย่างเช่น ก็จะมีย่อยออกไปอีกนะครับ ก็คือ ยู ไอ Patterns Interaction Design User Experience Design แล้วก็ Usability นะครับ จากนั้นก็จะมาในเรื่องของอ่าเรียนรู้ ซี แอล ไอ แล้วก็คือ Command Line นั่นเองนะครับ ในการที่เราจะติดตั้งพวกอะไรอะเครื่องมือต่างๆนะครับ คือทุกวันเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้ Command Line กันนะครับ ในการที่เราจะติดตั้ง อย่างเช่น เวลาที่เราพัฒนาเว็บเนี่ย อย่างเช่นด้วย Node.js เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะต้องมีการติดตั้ง Node Package Manager ติดตั้งคำสั่งเครื่องมือต่างๆ ผ่านอ่าผ่าน เอ็น พี เอ็ม นะครับ อะไรแบบนี้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องของอ่า Software Engineer นะครับ ก็จะมีเนี่ยตามนี้เลย Application Design Architecture นะครับ Templates Git Testing Monitoring นะฮะ Automation อ่า Automating นะครับ Code Quality Development Methodologies นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็น Webpack React and MobX นะครับอ่าจากนั้นก็ Learn อ่าเรียนรู้ Node.js นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ทีนี้จะเป็นอ่า advice นะครับ หรือว่าคำแนะนำของผมในการที่คนอันนี้คือเหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ใครที่กำลังจะมาเป็น Front End แล้วแบบเพิ่งเริ่มศึกษาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นคำแนะนำที่ผมอยากจะบอกมากๆนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือถ้าทุกคนจะเรียน jQuery เนี่ยนะครับ ควรจะเรียนรู้เรื่องของ DOM นะครับ Don't learn jQuery แต่ให้ไปเรียนรู้เรื่องของ DOM ก่อนนะครับอ่า DOM นี้ก็คือจะเป็นชื่อเต็มของมันเนี่ยก็คือ Document Object Model นะครับอ่าเพราะว่าอ่า เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยนะครับ ถ้าเราเรียน เอช ที เอ็ม แอล เนี่ย เราจะรู้ว่าทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็คือ Object หมดเลยนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะไปเข้าไปแก้ไขหรือว่าปรับแต่ง หรือว่าอีกชื่อหนึ่งถ้าเป็นศัพท์ทางเทคนิคเขาจะเรียกว่าการ manipulating the DOM เนี่ย เราจะต้องเรียนรู้เรื่อง DOM นะครับ เพราะว่า jQuery เนี่ย จริงๆ jQuery มันก็ทำให้เราเขียนง่ายนะครับ ในการที่เราจะเข้าถึง DOM เข้าไปปรับแต่ง DOM อะไรพวกเนี้ยแต่ว่านั่นแหละคือพื้นฐานสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือไปเรียนรู้เรื่อง DOM ก่อนมา jQuery เพราะว่าผมบอกเลยช่วงแรกที่ผมเรียน jQuery ผมไม่รู้เรื่อง DOM ผมงงมากนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะดังนั้นก็ตามนี้นะครับอ่ะโอเค ก็ต่อไปครับก็คืออย่าเพิ่งเรียนนะครับ อย่าเพิ่งเรียนรู้เรื่องของ Sass แต่ว่าให้ไปเรียนรู้พื้นฐาน ซี เอส เอส กันก่อนนะครับ ซึ่งไอตัว Sass เนี่ยก็จะเป็น ซี เอส เอส preprocessor นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเขียน ซี เอส เอส ได้เขาเรียกว่า advanced ขึ้นนะครับอ่าแต่ว่านั่นแหละก็คือต้องเรียนพื้นฐานก่อนอยู่ดีนะครับ เรียนพื้นฐาน ซี เอส เอส ก่อนนะครับ ต่อไปก็คืออย่าเพิ่งเรียน เจ เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่ให้เรียน เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับอ่ะตัว เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ หลายๆ คนที่ยังไม่เคยจับ framework อย่างเช่น React เนี่ย อาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับ อ่ะ ไอ้ เจ เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็น syntax ที่ อ่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกับ JavaScript นะครับ อ่ะ จริงๆ ถ้าใคร คือทุกคนเนี่ยที่ที่จะมาทำเว็บต้องเรียนอยู่แล้ว เรียน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะไปเขียน เจ เอส เอ็กซ์ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันนี้ก็บอกบอกไว้เลยนะครับ ก็เรียนรู้ไม่ยากนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปก็คืออย่าเพิ่งเรียนรู้ TypeScript นะครับ ให้ไปเรียนรู้พื้นฐาน JavaScript ก่อนนั่นเองนะครับผม อย่าเพิ่งเรียนอ่า handlebars นะครับ แต่ให้ไปเรียนรู้เรื่องของ JavaScript อี เอส ซิก templates ก่อนอ่าก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งเรียน Bootstrap นะครับผมอ่าอย่าเพิ่งใช้ Bootstrap แต่ให้ไปเรียนรู้เรื่องของ ยู ไอ patterns ก่อนนะครับผม อะไรพวกนี้คือจะเห็นได้ว่าผมจะไฮไลท์สีแดงไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยจำไว้นะครับว่าอ่าพื้นฐานเนี่ยมันสำคัญที่สุดก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้มาดูเรื่องของอ่า front end job titles กันนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นนะครับ เวลาที่ไปตามบริษัทอ่าหรือว่าตามเว็บก็ได้อ่ะเว็บสมัครงานอะไรเงี้ยรับอ่า developer นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวก job title อยู่ก็คือเป็นชื่อชื่อตำแหน่งนะฮะอ่าถ้าเราเห็นเนี่ย อย่างเช่นตัวแรกเลยจะเห็นบ่อยก็คือ front end developer นะครับ ถ้าเห็นคำเนี่ย front end developer ก็คือจะเป็นคนที่สามารถอ่าอ่าเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่มี skill อ่ามีทักษะในการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ตามนี้เลย ซี เอส เอส รู้เรื่องของ DOM นะครับอ่าแล้วก็ JavaScript นะครับในการที่จะทำเว็บไซต์ขึ้นมานั่นเองพวกเทคโนโลยีพวกนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็น Front End Developer นะครับ ต่อไปครับก็คือจะเป็น Front End Engineer นะครับ ตรงนี้เนี่ยซึ่งไม่ได้แค่ทำได้แค่ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript แหละนะครับ แต่ว่าจะต้องมีความรู้ที่ลึกลงไปอีกนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกเลยว่าเป็นอ่ะ Front End Engineer เนี่ยก็คือ เอ เค เอ นะครับ ก็คือเป็น JavaScript Developer หรือว่า Full Stack JavaScript Developer นะครับอ่าซึ่งหน้าที่ของ Front End Engineer ก็จะเรียกได้ว่าต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์นะครับ ในส่วนของเทคโนโลยี Front End แบบหลากหลาย แล้วก็มีแบบอ่าเขาเรียกว่า skill ทักษะที่ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องเก่งกว่า Front End Developer นะครับ รู้เรื่องของอ่าการทำซอฟต์แวร์ development นะครับ แล้วก็ application development ก็คือมีทักษะพวกนี้แล้วก็มีประสบการณ์เนี่ย เขาบอกว่า has years of experience building front end software applications ก็คือมีประสบการณ์ในเรื่องของการสร้าง front end software นั่นเองนะครับผม software front end ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะมีอีก สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็จริงๆจะตรงตามชื่อเลยนะฮะ ตำแหน่งอย่างเช่น ซี เอส เอส เอช ที เอ็ม แอล Developer ก็คือจะเป็นคนที่ทำเขียน ซี เอส เอส นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ได้อาจจะ include อ่ะอาจจะรวมไปถึง JavaScript ด้วยก็ได้นะครับ Front End Web Designer ก็คือจะเป็นคนที่ออกแบบนั่นแหละ ออกแบบหน้าตาเว็บไซต์อะไรเงี้ย ก็คือต้องอาจจะต้องเขียน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซี เอส เอส ด้วยคือรู้อ่ารู้จักกระบวนการมีทักษะในเรื่องอ่าในเรื่องของ Front End นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับ แล้วก็นี่ด้วยครับ รวมไปถึงอ่า Visual Design แล้วก็ Interaction Design Skill พวกนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นดีไซเนอร์นั่นแหละนะฮะอ่าต่อไปก็คือจะเป็น ยู ไอ นะครับ Developer หรือว่า Engineer นะครับ หรือว่า User Interface นั่นแหละนะครับ เป็นคนที่ทำในเรื่องของอ่าหน้าตา ยู ไอ นะครับอ่าโอเค ก็เป็นคนที่มีทักษะเรื่องของพวกนี้นะครับ ก็ทำ Front End ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่ารวมๆเนี่ย คือคนทำ Front End เนี่ยก็ต้องมีทักษะพวกนี้อยู่แล้วนะครับอ่าในเรื่องของการที่จะชอบการออกแบบใช่ไหมฮะ ชอบการดีไซน์ มีคนเป็นอ่าเป็นคนที่มีหัวอ่าความคิดสร้างสรรค์สูงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็น Mobile Tablet Front End Developer นะครับ ก็คือจะเป็นคนที่อ่ะทำในเรื่องของ Front End นี่แหละ แล้วก็มีเรื่องของ Mobile มาเกี่ยวด้วย หรือว่า Tablet ก็คือพัฒนาเว็บไซต์ให้มีแบบอ่ารองรับทุกขนาดหน้าจอนั่นเองนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นแอปก็ได้ทำแอปนะฮะ เป็น mobile app นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็น Baseline Web Technologies นะครับ อันนี้แปลว่าพื้นฐานของเทคโนโลยีในเว็บบนเว็บนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยรวมไว้ให้แล้วนะครับ ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ก็แน่นอนครับอ่า Hypertext Markup Language อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมไม่ขออ่านชื่อเต็มแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเยอะและยาวมากนะครับ ก็เอาเป็นชื่อย่อแล้วกันนะครับ ก็คือจะมี เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส ยู อาร์ แอล เอช ที ที พี นะครับอ่า JavaScript นะครับ คืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยจะมีเป็นชื่อนี้นะครับ ถ้าอีกชื่อหนึ่งของ JavaScript ก็คือ อี ซี เอ็ม เอ Script สองหกสอง นะครับ JSON นะครับผม ดอม นะครับ Web เอ พี ไอ นะครับอ่า Web Content Accessibility Guidelines นะครับ แล้วก็อ่า Accessible Rich Internet Applications นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ skill อื่นๆอีกที่คนที่จะมาเป็น Front End เนี่ยควรเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากพวกเรื่องของเว็บเรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะครับอะไรพวกเนี้ยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า beyond the skill just mentioned นะครับ ตรงนี้ก็คือนอกเหนือจาก skill หรือว่าทักษะที่ได้กล่าวมาเนี่ย มันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างที่ Front End Developer ควรเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นเทพของ Front End เลยนะครับ เนี่ยก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Content Management System หรือว่า ซี เอ็ม เอส นะครับ Node.js Cross Browser Testing Cross Platform Testing Unit Testing Cross Device Testing นะฮะ Accessibility Search Engine Optimization นะครับ Interaction or User Interface Design User Experience Usability E-commerce System Portal System Wireframing C S S Layout Grids นะครับ D O M Manipulation jQuery Mobile Web Performance นะครับ Load Testing นะครับ นี่ก็จะมีอีก อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ มี Performance Testing Progressive Enhancement นะครับ อ่า Version Control หรือว่า Git นั่นแหละนะครับ อ่า เอ็ม วี ซี Functional อ่า Functional Programming นะครับ Data Format อ่า ก็คือพวก JSON เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ คือปัจจุบันนี้เขาใช้ JSON หมดแล้วแหละ แต่ว่า เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็ควรจะเรียนรู้ไว้นะครับ อ่า ควรเรียนรู้ไว้ คือทั้งสองตัวเลยนะฮะ อ่า Data เอ พี ไอ นะครับ RESTful เอ พี ไอ Web Font นะครับ Embedding Scalable Vector Graphic หรือว่า เอส วี จี นะครับ Regular Expressions Microdata นะครับ Micro Formats Task Runner Build Tools Process Automation Tools อ่า Responsive Design นะครับ อ่ะ แล้วก็มีอีกครับ Object Oriented Programming Application อ่า Architecture Modules Dependency Managers Package Managers อ่า JavaScript Animation ซี เอส เอส Animation Charts Graphs ยู ไอ Widgets นะครับ Code Quality Testing Code Coverage Testing Code Complexity Analysis Integration Testing Command Line Templating Strategies Templating Engines อ่า Single Page Applications Web Browser Security Browser Developer Tools นะครับ ตามนี้จบแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับสไลด์นี้อันนี้คือผมย่อยแบบสรุปสั้นๆเลยนะครับว่า Front End Developer ทุกคนที่จะต้องเรียนรู้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ยังจำไม่ได้ก็หาสมุดมาจดนะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่อ่าเว็บ Front End Handbook ก็ได้อ่ะพิมพ์ชื่อไปใน Google เลย แล้วก็ไปไล่ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแต่จริงๆ แล้วผมก็สรุปมาไว้ให้หมดแล้วแหละก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ Front End Developer ควรเรียนรู้นะครับผม
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องที่ Front End Developer เนี่ยควรจะเรียนรู้และศึกษานะครับแล้วก็ฝึกฝนด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็น Front End Developer ที่เก่งขึ้นในอนาคตนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีหัวข้อนะครับต่างๆ ให้ศึกษาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ใช้เวลานะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ร้อนอะไรนะครับ ก็แค่ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าเราเนี่ย มีการพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้นนะครับอ่ะก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ